ขิงอยากได้ทรงจมูกเรียวๆหวานๆก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอดู รู้สึกดีเลยค่ะ สวยเลยค่ะขิงโอเคมาก โอเค แบบเป๊ะปังเลยค่ะ สวัสดีค่ะขิงค่ะ ขิงมาทำจมูกค่ะ ประมาณหนึ่งปีได้แล้วค่ะทำไมถึงมาทำจมูก ขิงมีความรู้สึกว่าหน้าขิงอะเวลาแต่งหน้าเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งขิงต้องการให้โครงหน้าชัดขึ้นหน้าหวานขึ้น ก็เลยแบบศึกษาดูว่าเออถ้าเกิดเราทำจมูกนี่หน้าเราคงจะหวานขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเอ้ยถามเพื่อนปรึกษาหลายๆที่ว่าเออถ้าเกิดอยากทำจมูกเนี่ยทำที่ไหนดีอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนก็แนะนำมาที่นี่ ก็เลยเข้าไปดูรีวิวเคสแต่ละเคสของคุณหมอก็คือเป๊ะเลยค่ะ เป๊ะแบบปังเลย ก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอดูขิงอยากได้หน้าแบบเรียวๆ ทรงจมูกเรียวๆ หวานๆ ขิงก็เอารูปดาราคนนึง หน้าเขาหวานและจมูกเขาแบบเป๊ะปังเลยค่ะ เอาให้คุณหมอดู คุณหมอบอกว่าหน้าขิงกับแบบหน้าของดาราคนนั้นอะคนละรูปทรงกัน คุณหมอก็เลยแนะนำอีกทรงนึงให้ขิง ทรงนี้นะเข้ากับเรานะอะไรเงี้ยค่ะ เพราะเคสของขิงจะเป็นเคสเสริมแบบปิดแล้วก็เก็บปีกจมูกค่ะ รู้สึกดีเลยค่ะ สวยเลยค่ะ ของขิงนี่ไม่บวมเลยค่ะ ทำเสร็จคือขิงต้องทำงานไงค่ะ ต้องเปิดร้าน เพราะว่าส่วนตัวขิงคือเปิดร้านเสริมสวย ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ช้ำ ทำไปวันแรกทำงานได้ปกติเลยค่ะ ก็คือเจอลูกค้าแล้วแบบเขาก็ทักว่าไปทำอะไรมา เออทำไมหน้าแบบหวานขึ้น ถ้าเกิดมีคนทักนี่คือมีความเปลี่ยนแปลงบนใบหน้าแน่นอน มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะ มั่นใจแต่งหน้าอะไรก็คือชัดขึ้น ถ้าเกิดเหมือนว่ามีใครอยากทำจมูกเข้ามาปรึกษากับคุณหมอได้เลยค่ะ คุณหมอให้คำแนะนำดีมาก พี่ๆให้การต้อนรับดีมาก ถึงโอเคมาก โอเคแบบชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องขิงสวัสดีครับวันนี้มาติดตามหลังจากผ่าตัดเสริมจมูกแล้วก็ตัดปีกจมูกด้วยเนาะหนึ่งปีพอดีจำได้ไหมตอนนั้นที่หนึ่งปีที่แล้วที่น้องขิงมาหาหมอแล้วก็เอารูปดาราคนหนึ่งมาให้หมอดู
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ จำได้ค่ะ
แล้วก็ขิงอยากได้แบบเนี้ยคุณหมอทำยังไงก็ได้ให้ขิงเหมือนคนนี้เพราะขิงชอบมากดาราคนนี้มันเป็นไอดอลของขิงเลย
<laughs> ใช่เลย
แต่พอหมอดูโครงสร้างหน้าของน้องขิงแล้วเนี่ยประเมินแล้วเนี่ยกับของดาราคนนี้มันคนละแนวกันเลยถ้าสมมติหมอทำจมูกเหลาไว้เหมือนของดาราคนนี้แล้วมาใส่ไว้บนหน้าน้องขิงอ่ะมันจะไม่เข้ากันเลยแล้วมันจะไม่ปังมันจะไม่ว้าวหมอเลยบอกว่าเฮ้ยน้องขิงโครงสร้างหน้าใบหน้าเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะถ้าของน้องขิงเนี่ยหมออยากให้มันแบบปลายมันพุ่งหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะดูสวยดูเซ็กซี่แล้วก็ดูหวานอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวหมอเอาซิลิโคนมาเหลาเข้ารูปแล้วก็ปรับให้มันเข้ากับหน้าของน้องขิงจริงๆ
อืม
แล้วหมอว่ามันจะสวยมากกว่า
ค่ะ
ตอนที่หมอทำเนี่ยคือคือซิลิโคนมันเป็นซิลิโคนตัวพรีเมียมเนาะมันนิ่มมากๆแล้วก็มันมาเป็นแผ่นนะแล้วก็หมอก็มาเหลาเราค่อยๆเหลาทีละนิดเพื่อให้ทุกตำแหน่งในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันเข้ากับฐานเดิมของจมูกเราเพื่อให้มันผลลัพธ์มันออกมาเป๊ะที่สุดคือหมอออกแบบทรงจมูกอันเนี้ยเป็นทรงเดียวที่เข้ากับน้องขิงจริงๆมันก็คือเป็นจมูกที่มีหนึ่งเดียวในโลกไม่เหมือนใครอ่ะ
ค่ะ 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 อืม
นะเราออกแบบให้เข้ากับน้องขิงจริงๆถ้าเอาคนอื่นมาทำแบบนี้ก็ไม่เหมือนกันอีกก็ไม่สวยอีกเพราะอันเนี้ยมันเป็นซิลิโคนที่เหมาะสำหรับน้องขิงคนเดียวในโลก
ค่ะ
หนึ่งเดียวในโลกที่เป็นทรงนี้อย่าแบบนี้แล้วตอนเสริมจมูกเจ็บบวมช้ำอะไรไหม
เจ็บไหม ไม่เลยค่ะ สามวันนี่คือแบบชิลๆมาก
ชิวๆไหม
เปิดร้านเลย <laughs> ไม่บวมไม่ช้ำไม่อะไรเลย
เปิดร้านเลยใช่ไหมในสามวัน อ่าจริงๆการทำจมูกการบวมการช้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติแต่ Kowit Clinic และ iNoble Clinic ของเราเนี่ยมีเทคนิคที่ทำแล้วไม่ช้ำแล้วก็บวมน้อยมากทำให้ผลลัพธ์มันแบบมันดีตั้งแต่หลังทำเลยพอเราหน้าตาเราดีขึ้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันส่งผลกับชีวิตยังไงบ้าง
ลูกค้าก็เชื่อมั่นเยอะเนาะ คือแบบบางทีช่างสวยก็เขาก็อยากจะมา
อ่าพอช่างสวยมันเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมาทำที่นี่แล้วจะต้องสวยเหมือนช่างใช่ไหมแล้วมันก็มันก็ส่งผลต่อหน้าที่การงานเนาะ
<laughs> อ่าใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ส่งผลใช่
วันนี้หมอเชื่อว่าหลายๆคนนะถ้าได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องขิงหนึ่งปีที่แล้วก่อนทำกับตอนเนี้ยหลังทำไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนหลายๆคนที่คิดจะเสริมจมูก
ค่ะ
รู้สึกว่ามาทำจมูกแล้วรู้สึกว่าเออไม่กลัวทำอะไรไม่ช้ำเนี่ยเขาเห็นน้องขิงเขาจะหมอเชื่อเขาจะมีความมั่นใจที่อยากจะมาทำจมูกแล้วก็หมอเชื่อว่าชีวิตเขาก็จะเปลี่ยนเหมือนที่ชีวิตน้องขิงเปลี่ยนนี่แหละ
ค่ะ เปลี่ยน <chuckles> เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเยอะเลย <chuckles> ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคยังไงขอบคุณมากนะครับน้องขิงครับสวัสดีครับ